สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะแนะนำวิธีการทำขนมฟักทองนึ่งหน้ากะทิค่ะ วิธีการทำไม่ยากอร่อยแน่นอนค่ะ มาดูส่วนผสมค่ะ เนื้อฟักทองนำไปต้มให้สุกแล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมันค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว เกลือและหัวกะทิค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมัน น้ำตาลทรายตามลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าแป้งแล้วก็น้ำตาลทรายให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปคลุกเคล้าต่อ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะทีนี้ก็เติมน้ำกะทิลงไป ค่อยๆทยอยเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดน้ำกะทิค่ะ แป้งเริ่มจะเหนียวขึ้นนะคะ คลุกเคล้าต่อไปให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ทีนี้ก็เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป เฉพาะน้ำตาลทรายเขาจะหวานแหลมนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วย จะทำให้ตัวขนมเขามีความหอมชวนรับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อแป้งและน้ำตาลทรายทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่เนื้อฟักทองที่เราบดไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เนื้อฟักทองที่ต้มสุกแล้วนะคะ เราใช้ช้อนเนี่ยบี้บี้ลงไปกดลงไปนะคะ เขาก็สามารถที่จะละเอียดได้ง่ายค่ะ เมื่อเรานำมาคลุกเคล้ากับตัวแป้งนะคะ ก็สามารถที่จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกับแป้งได้ใช้เวลาไม่นานค่ะ พร้อมที่จะใส่ถาดนึ่งแล้วค่ะ ใครมีถาดที่เป็นสี่เหลี่ยมก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ แต่น้านารีขอใช้เป็นถาดกลมแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะพอดีกับตัวซึ้งที่ใช้นึ่งขนมอะค่ะ ให้น้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็นำขนมลงไปนึ่งใช้เวลานึ่ง 30 นาทีค่ะ ทีนี้จะมาทำหน้ากะทิค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ใส่แค่พอคลุกเคล้าแป้งได้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมด พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปให้หมดได้เลยค่ะ นึ่งขนมฟักทองครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปดูค่ะ ไม่มีตัวแป้งขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็นำน้ำกะทิที่เราผสมไว้แล้วมาเทใส่หน้าขนมเลยค่ะ ต้องกรองด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีเศษแป้งที่ละลายไม่หมดนะคะ ถ้าตกลงไปหน้าขนมเนี่ยทำให้หน้าขนมเนี่ยเป็นก้อนได้ ขนมฟักทองนึ่งหน้ากะทิพร้อมชิมแล้วค่ะ หน้าขนมจะนิ่มนะคะ หอมมันน้ำกะทิมีความเค็มนิดๆค่ะ ตัวขนมเนื้อฟักทองแน่นๆเลยค่ะ หอมหวาน เข้ากันดีกับความมันและเค็มนิดๆของตัวหน้ากะทินะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขนมไทยที่อร่อยอร่อยแบบนี้หาทานยากแล้วนะคะ ลองไปทำดูได้นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ